เอาขออนุญาตลงเป็นวิทยาทานนะ เอาเดิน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 พี่เดินก่อนเลย ลงยัง
ครับ
0 ถึง 100 ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80 แล้วครับ
เออ เอาสร้อยมาให้พี่ เอาพี่ผู้ชายเคาะให้ เอาเดินเดินเดิน เดิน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  กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80
อ่ะ มา เคาะเข่าให้หน่อย อ่ะ เดินเลยน้อง ดีไหม อ่ะ เดินเลย พี่เดินเลย มา ดียัง
ข้างบนดี แต่ว่าช่วงสะโพก
มา มา เออ ยืนยืนยืน เคาะให้นะ เอามา เดิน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  เป็นไง โล่งยัง
เดินคล่องขึ้น
เออ 0 ถึง 100 ดีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
60 กว่า
เออ เอาดีแล้วมา เราดียัง
ค่ะ ค่ะจ้า
ตรงนี้นะ อ่ะ เดิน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  ดียัง
ยกแขน
เนี่ย ยกได้สุดแล้วนี่ อ่ะ 0 ถึง 100 ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80 ค่ะ
อ่ะ มาขอพร อ่ะ จบนะ ลืมทำนะ